อืมสวยงามแล้วเนาะ
อืมนั่นนะ พวกเนี้ยคอมมิวนิสต์นี่ เขาเคยอยู่นะเขาเลยต้องให้เขาอยู่
แต่เขาก็ได้ใช้อะไรของประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ เออ เขาก็คนไทยนี่แหละ
แล้วทำไมไปให้เขาว่าเป็นคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์
ใช่เออ
เขาก็คนไทยนี่แหละ อันนี้มันจะติดประเทศจิตอะไรมันจะติดจังหวัดอะไร
ก็ติดพิษโลกติด
พิษณุโลก
พิษโลก รอยต่อพิษโลก พวกภูหินล่องกล้าอะไรพวกอะไรนะ ที่อยู่คอมมิวนิสต์ อ๋อคอม
ก็เข้าคิดว่าไปตั้งชื่อเขาเนาะ
เออ
คอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์ก็ก็โดนหนาวเขาเองพวกเขาเขาตั้งเขาเอง
มันคือการมันคือการปกครองของเขาที่ไม่เหมือนประชาธิปไตยนะแม่
ใช่ใช่ระบบคอมมิวนิสต์ใช่ใช่ใช่ไม่เคยเขาตั้งเขาเอง
มันเขาก็เลยเรียกว่าเป็นคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์
ไม่เขาใช่เขาเรียกตัวเขาเองว่าเป็นคอมมิวนิสต์
อืมเขาเป็นเหมือนเผ่าเผ่าหนึ่งอะไร
อ่าพรรคคอมมิวนิสต์อ่าใช่ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขาตั้งเขาเอง
อืม เขาหมายถึงว่าเขาไม่อยากขึ้นกับการปกครองของคนอื่น เหรอเขาจะตั้ง
ไม่ไม่ไม่เขาจะยึด เขาจะยึดไอ้ยึดไอ้ยึดยึดให้คนไทยเป็นคอมมิวนิสต์หมด
โอ้ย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 
ทั้งประเทศนี้ไง
เนี่ยมันหักศอกงอกแงกระวังนั้นเนี่ย
เขาจะเปลี่ยนแปลงอืม
ดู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  ลงไปประมาณเนี่ย หัวทิ่มแล้วก็ขึ้นหัวทิ่มแล้วก็ขึ้น เอาจะมาจะมา จะมาให้เราไปนี่กับเขาก็ไม่ได้หรอก เนี่ยน่ากลัวนะ ชันขึ้นขึ้นชันขึ้นไปตามเขาเหล่ากา อย่างนี้เวลากลับบ้านกลับช่องดีนะเราไม่มาทางนี้อันตรายดีจัง ทางอีสานน่ะสะดวกสุดเลยทางมันตรงอย่างเดียวเนาะเรียบแบบไม่มีเขามีอะไรอ่ะ
เออเออ
เราว่าอีสานน่ะไปสบาย มันไม่มีเขาไม่มีขึ้นลุ่มลุ่มดอนดอน มาทางนี้มัน
บ้านในสวยทั้งนั้นนะ
ไม่เอาทางลำบากดูสิอยู่ในหุบเขา คนชอบภูเขาเขาก็ยังว่าเลย เราไม่ชอบเขาเราก็อย่ามาหาเขา
เป็นเมืองแล้วนะ
อืม อืม
เขาอยู่เป็นเมืองแล้วนะ
อืม ชมเขา ชมเขาชมเขา
ถึงแล้วชาม
นู้นขายของอะไร ของทุกอย่าง ของมาจากไร่จากสวนเขา
นี่ของไอ้นี่
ซื้อไปก็เราก็ไม่มีเวลาทำ
ชาวไร่แท้
ไม่ใช่คนทำกับข้าว
อืม
ไม่มีเวลาทำ
ผัก ชาวเขา
เข้าไปเลี้ยวหักเข้าไปสักศอกงอกแงก ไปตามเขาถ้าไม่หักก็ ไม่ได้
ไม่อยากให้โค้ง
ตรงไม่ได้เนี่ยชนเขาตึกตักตึกตักเราก็ต้องไปตาม
ต้อง
ไปไหนไปด้วยนี่ ไปพี่น้องไป ทางข้างหน้าเราคดเคี้ยวเลี้ยวเลาะไปตลอดเวลาเลย มันไม่มีสัญญาณเลยอยากให้พี่น้องดูด้วยอยู่